สวัสดีค่ะแหม่มมาร์โคนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ The Marconi Respect นะคะ มาบตาพุดสำหรับลูกค้านะคะที่ กำลังมองหาบ้านเดี่ยวนะคะ โซนมาบตาพุดแถวแถวถนนซอยเสริมสุวรรณนะคะ ก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้พิกัดการเดินทางนะคะ ถ้าลูกค้าเดินทางมาจากตลาดลานปูนนะคะ ตรงสี่แยกไฟแดงค่ะ ลูกค้าก็สามารถเดินทางจากตลาดลานปูนนะคะ ให้ตลาดลานปูนอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าจะพบกับเทสโก้โลตัสซ้ายมือ แล้วก็เซเว่นด้านซ้ายมือค่ะ แล้วตรงเซเว่นจะมี เป็น108ช็อปนะคะ เลี้ยวเข้าซอยตรงซ้ายมือนะคะ ข้างเซเว่น ตรงเนี้ยเรียกว่าซอยเสริมสุวรรณค่ะ ซึ่งพิกัดตรงนี้นะคะ ก็เส้นทางการเดินทางไม่ไกลจากวัดมาบตาพุดแล้วก็ไม่ไกลจากโรงเรียนมาบตาพุดพันธ์อยู่ใกล้ๆกับดูโฮมค่ะเทสโก้โลตัสนะคะ ศูนย์ราชการหรือไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรม IL หรือนิคมอุตสาหกรรมเหมราชนิคมอุตสาหกรรมเอเชียนะคะ นิคมอุตสาหกรรมผาแดงค่ะ ใกล้ๆเลยนะคะ ลูกค้าที่ทำงานโซนนี้แล้วกำลังมองหาบ้านนะคะ สำหรับหลังนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ ไม่ถึง 2 ล้านค่ะ ตอนนี้เปิด presale นะคะ บ้านเดี่ยวไม่ถึง 2 ล้านค่ะ ย้ำว่าไม่ถึง 2 ล้านนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็แวะเข้ามาเยี่ยมชม ตอนนี้เราเปิด presale อยู่ แล้วก็ได้บ้านโครงสร้างรากฐานที่แข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาก็คือจะเห็นตัว รั้วรอบบ้านแล้วนะคะ รั้วเนี่ยเราให้รั้วสูงถึง1เมตร80เซนติเมตรนะคะ ด้านหน้าจะเป็นรั้วคอนกรีตผสมเหล็กค่ะ เป็นประตูบานสไลด์ด้านหน้านี่สามารถจอดรถได้2คันนะคะ ด้านบนก็จะเป็นเทคานลงจอดรถค่ะ ถ้าลูกค้าอยาก ใช้ระเบียงพื้นที่ชั้นบนก็สามารถเอาแผ่นสำเร็จวางหรือเอาแผ่นเหล็กวางก็ทำบันไดขึ้นไปใช้พื้นที่ชั้นบนได้เลยค่ะ ย้ำว่าในราคา presale ไม่ถึง 2 ล้านนะคะ ได้บ้านเดี่ยวโซนใจกลางตลาดมาบตาพุดแล้วค่ะ ตอนนี้บ้านก็พร้อม ที่จะส่งมอบลูกค้าทั้งหมด 3 หลังนะคะ บ้านเดี่ยวยังว่างอยู่นะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นที่โรงจอดรถนะคะที่ เราทำหลังคาโรงจอดรถให้ ทำฝ้าให้ด้วยค่ะ ไฟดาวไลน์แล้วก็ตัวพื้นเป็นคอนกรีตสแตมป์นะคะ ทำให้พร้อมเลย เรียกได้ว่าลูกค้าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย แล้วก็บริเวณด้านหน้าตรงนี้มีพื้นที่จะทำสวนหย่อม ตรงนี้เป็น ห้องนอนนะคะ ห้องนอนเนี่ยเราได้ ทำเป็นแบบบาน บานประตู oversize ไว้ให้เลย ถ้าลูกค้าแบบว่าเข้ามากลับบ้านมาตอนดึกๆ ก็สามารถเข้าห้องนอนช่องทางนี้ได้เลย ไม่ต้องเข้าทางช่องประตูห้องโถงของตัวบ้านนะคะ ซึ่งประตูทางเข้าบ้านหลักเนี่ย เราให้บานประตูสไลด์นะทั้งหมด 3 ช่องด้วยกัน หน้าห้องนอน 1 ช่องประตู ห้องโถง 1 ช่องประตู แล้วก็ช่องด้านข้างบ้านด้านซ้ายอีก 1 ช่องประตู ให้ประตูกระจกบานสไลด์ 3 ช่องประตูเลยนะคะ แล้วก็ระดับความสูงจาก พื้นบ้านจนถึงฝ้าเนี่ยค่ะ สูง 3 เมตร เวลาลูกค้าเข้ามาก็จะรู้สึกว่าอากาศถ่ายเทดีค่ะ ปลอดโปร่ง ด้านข้างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นพื้นที่สำหรับทำครัวไทย มีเคาน์เตอร์ครัวไทยให้ มีบานซิงค์ มีตู้เก็บของ มีอ่างล้างจานให้นะคะ ถ้าลูกค้าที่ชื่นชอบความเป็นส่วนตัวค่ะ ที่นี่อาจจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้า อยากให้ทุกท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมโครงการนะคะ เปิด presale อยู่ที่ไม่ถึง 2 ล้านบาทสำหรับบ้านเดี่ยวมาบตาพุดราคานี้ อยากให้ทุกท่านได้มาเยี่ยมชมจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นพื้นแกรนิโต้ฝ้าเป็นฝ้าฉาบหลุมนะคะ ฝ้าฉาบเรียบแต่งหลุมค่ะ มีโคมไฟให้ด้วยนะคะ ไฟดาวไลน์ทั้งหลังค่ะ แล้วก็บ้านเย็นสบายนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวฝั่งนี้นะคะ หน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือค่ะ หน้าบ้านหันทิศเหนือ แล้วก็ตัวห้องโถงเนี่ยกว้างขวางมากๆนะคะ ตอนนี้ลงสีรองพื้นแล้วค่ะ ยังไม่ได้ลงสีจริงนะคะ ตัวกระจกค่ะ จะเป็นกรอบอลูมิเนียมสีดำ กระจกเขียวตัดแสง ตัวหลังคาของเราเป็นหลังคาซีแพคโมเนียค่ะ ตัวโครงสร้างเหล็กเป็นเหล็กกัลวาไนซ์แล้วก็มีแผ่นสะท้อนความร้อน แล้วก็มีฝ้าระบายอากาศด้านนอกค่ะ อยากให้ลูกค้าได้เข้ามาดูอากาศดีลมเย็นมากๆนะคะ ถ้ามาตอนนี้ก็จะเห็นบ้านเป็นสัดส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นส่วนของห้องนอน master bedroom ค่ะ ห้องนอนหลักนะคะ เนี่ยสามารถเข้าห้องนอนทางประตูฝั่งนี้ได้เลยนะคะ ก็มีบานหน้าต่างให้ มีช่องสำหรับติดตั้งแอร์ไว้ให้ครบเลย ฝ้าฉาบเรียบนะคะ แล้วก็ห้องน้ำในตัวค่ะสำหรับห้องนอนนะคะ เราเดินท่อกำจัดปลวกไว้ให้เรียบร้อยอัดน้ำยาให้1ครั้งแล้วนะคะ อันนี้เป็นลวดลายห้องน้ำ ห้องน้ำเราก็จะแบบเรียบๆนะคะ เป็นกระเบื้องลายหินอ่อน แล้วก็ใส่คิ้วอลูมิเนียมเข้าไปนะคะ ทำช่อง built-in สำหรับเก็บข้าวของได้แบบเยอะเลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องแบบเจาะกระเบื้องเพื่อสำหรับเอาไว้วางวัสดุอุปกรณ์ในการอาบน้ำเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำ ส่วนตัวนะคะ เราให้ rain shower ด้วย ตรงด้านหลังสายไฟตรงนั้นจะเป็นส่วนของตัว สายไฟสำหรับเชื่อมเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็มี partition แยกส่วนเปียกส่วนแห้งพื้นแยกระดับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอ่างล้างหน้าแบบเป็นเคาน์เตอร์หล่อปูนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตัว วงกบต่างๆของเราจะใช้เป็นวงกบ UPVC ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของปลวกในอนาคตได้นะคะ ห้องน้ำทั้งสองห้องเนี่ยมีขนาดเท่ากันวัสดุอุปกรณ์เหมือนกันทุกอย่างเลย เพียงแค่ว่าด้านหลังอะลายกระเบื้องเป็นลายวินเทจที่เราลงมาจะแตกต่างกันนิดหน่อยเล็กน้อยมากๆนะคะ แล้วก็ตัว shower นะคะ shower อาบน้ำก็จะเป็นแบบเป็น shower อย่างเดียวไม่มี rain shower สำหรับห้องน้ำส่วนกลางนะคะ แต่ก็จะมีช่องร้อยสายไฟสำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้เหมือนเดิมนะคะ มี built-in ช่องเก็บของด้านหลังไว้ให้แบบกว้างขวางเลยนะคะ เนี่ยค่ะเป็นช่องเก็บของแบบนี้ยาวไปถึงข้างบน ลูกค้าบางท่านอาจจะแบบอยากตกแต่งนะคะ ก็สามารถตกแต่งได้เลย เอาต้นไม้มาวางด้านหลังได้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวมีเคาน์เตอร์ อ่างล้างหน้าเป็นเคาน์เตอร์ปูนหล่อขึ้นมาค่ะ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอน ที่2นะคะ ก็มีบานหน้าต่างทั้งหมด3ช่องทางค่ะ สำหรับลูกค้าที่มีความกังวลในเรื่องของเอกสารนะคะ ทางเราดำเนินการในการยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่3 ห้องนอนที่3ก็จะมีบานหน้าต่าง2ช่อง มีประตูเปิดออกช่องหลังบ้านได้ แล้วก็เดี๋ยวด้านข้างเราจะทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวไทยให้นะคะ เรียกได้ว่าสัดส่วนของตัวบ้านลงตัวสำหรับฟังก์ชันของทุกท่านที่ต้องการบ้านเดี่ยว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ครัวไทยจอดรถภายในบ้านได้ 2 คันแบบนี้นะคะ รั้วสูงๆกันไปเลยมีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะ เพราะเราให้รั้วสูงถึง1เมตร80เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ต่อเติมเต็มแถมถังน้ำปั๊มน้ำพร้อมติดตั้งค่ะ โรงจอดรถทำให้แถมแอร์ให้ค่ะ มีเคาน์เตอร์สำหรับทำอาหารให้ครบเลยนะคะ วางระบบกำจัดปลวกให้ครบเรียบร้อยค่ะ มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟทำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะงั้นลูกค้ายื่นกู้อย่างเดียว อนุมัติปุ๊บหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจแต่มีความกังวลนะคะว่า เอกสารของลูกค้าอาจจะมีบางจุดหรือมีบางรายการที่อาจจะไม่ตรงตามเงื่อนไขธนาคารนะคะ ก็สามารถปรึกษาเราได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะคะ มีรายได้ 20,000 มีภาระค่าใช้จ่ายอยู่ 5,000 คงเหลือ 15,000 สามารถยื่นกู้ได้เท่าไหร่ประมาณนี้ก็สามารถเข้าพูดคุยกันได้ ถ้าเกิดวงเงินไม่พอจะต้องแก้ไขยังไงจะต้อง ไปปิดชำระหนี้ตัวไหนบ้างอย่างเงี้ยสามารถติดต่อสอบถามเราได้หรือมีปัญหาเรื่องชำระล่าช้ามีพักชำระหนี้มีแบ็คลิสต์ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ทางเราจะแนะนำวิธีการในการเตรียมตัววางแผนทางการเงินเพื่อดำเนินการในการซื้อบ้านในขั้นตอนต่อไปนะคะแล้วก็รายการเอกสารที่ต้องใช้สำหรับในการยื่นกู้ธนาคารนะคะลูกค้าสามารถทักกันเข้ามาได้ที่ ID Line 093-396-2949 ค่ะเดี๋ยวทางเดอะมาร์โคนีก็จะส่งรายการเอกสารมาให้ลูกค้าลองเตรียมดูว่าตัวไหนมีไม่มีตัวไหนมีแต่อาจจะรายละเอียดไม่ครบหรืออ่านรายการเอกสารแล้วไม่เข้าใจว่าตัวนี้หมายถึงเอกสารฉบับไหนนะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะสำหรับที่นี่ The Marconi Respect มาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะถ้าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวราคาไม่ถึง2ล้านแนะนำมาเลยตอนนี้เราเปิด presale อยู่นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ